มีคนหนึ่งนะคะเป็นที่ปรึกษาอาวุโสของคาเมเนอีนะคะอาลีชามคานีคนนี้เนี่ยบอกว่าปฏิบัติการทางการทหารของสหรัฐนะคะไม่ว่ามันจะเกิดที่ต้นทางอยู่ที่ไหนจะระดับไหนก็แล้วแต่เนี่ยอิหร่านจะมองว่ามันเป็นการเปิดสงครามแล้วก็จะตอบจะตอบสนองนะอย่างเต็มกำลังแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วจะพุ่งเป้าไปที่หัวใจของเทลอาวีฟแล้วก็บรรดาผู้สนับสนุนสหรัฐ ทั้งหลายนะคะที่สนับสนุนการรุกรานของสหรัฐอันนี้เป็นคนหนึ่งอีกคนเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศนะคะอับบาสอาลักชีรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านบอกว่าไอ้เรื่องที่จะให้เจรจาเนี่ยจริงๆอิหร่านก็เวลคัมแหละที่จะเจรจาแต่ว่าจะให้ไปเจรจาในบริบทที่ว่ามันมีการกำหนดเงื่อนไขมาแล้วแบบเนี้ย คือเขาไม่เอานะคะไม่อยากจะเจรจาในแบบนี้แล้วเรื่องเนี้ยเขาบอกว่าเขาบอกผ่านตัวกลางไปหลายรอบแล้วนะว่าอย่ามาตั้งเงื่อนไขก่อนแบบนี้เพื่อบอกไปยังวิตคอฟสตีฟวิตคอฟคนที่ออกมาบอกว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่สหรัฐนะคะ ต้องการแล้วก็บอกว่าถ้ามันมีการโจมตีใดๆเกิดขึ้นเนี่ยคือกองทัพอิหร่านก็เตรียมพร้อมแล้วนะที่จะเหนี่ยวไกที่จะแบบว่าตอบสนองค่ะก็เป็นท่าที ค่อนข้างแข็งนะพี่นา
เออ ก็ต้องดูนะนะสรุปก็คือว่าทรัมป์ก็ยื่นข้อเสนอไปสุดทางมากก็คือหนึ่ง
ค่ะ อืม
ต้องไม่มีการเอ่อเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมอันที่สองต้องจำกัดหรือว่ามีโครงการเอ่อเอ่อขีปนาวุธ long range อันที่สามคือต้องหยุดสนับสนุนพวก proxy แต่ถ้าอิหร่านไม่ยอมเนี่ยทรัมป์จะทำยังไงต่อ
อืม
ก็ต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้ก็เอากองเรือไปปิดไว้หมดแล้วนะคะ
ค่ะหรือยอมสักข้อหนึ่งก็โอเคแล้วมาถอยออกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ต่อรองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เลย อันนี้ไม่รู้
<laughs> ค่ะ แล้ว
รอดูเสาร์อาทิตย์ว่าแหล่งข่าวอีฉันจะแม่นหรือเปล่านะคะเออ
เอ่อบรรดา เนาะ ค่ะแล้วมันก็มีความเคลื่อนไหวนะอย่างที่บอกว่าบรรดารอบๆอิหร่านเนี่ยเพื่อนบ้านทั้งหลายเขาก็กังวลนะคะก็บอกว่าในช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหโทรคุยกันสายแทบไหม้เลยนะคะฝั่งประธานาธิบดีอิหร่านรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านก็คุยกับนักการทูตซาอุกาตาร์อียิปต์คือสามประเทศเนี้ยเขาก็พยายามที่จะหาทางไปต่อรองแหละว่าให้เจรจากันแบบที่ไม่ต้องมีการกำหนดเงื่อนไขก่อนได้ไหมนะเพื่อที่จะให้แบบมันมีช่องทางในการที่จะคุยกันได้อะไรแบบนี้มันก็มีรายงานออกมามันก็มีความพยายามของรัฐ
เออ
อาหรับนะที่อยู่รอบๆในแถบๆนั้นด้วยนะคะในการที่จะ เอาเรื่องของการทูตเนี่ยแหละมามาบรรเทานะคะซึ่งจริงๆอ่ะไอ้โมเดลที่สหรัฐไปทำกับอิรักนะมันก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะพี่นาในแง่ว่าคุณหวังว่าจะเปลี่ยนผ่านให้มันเป็นประชาธิปไตยได้แต่ความจริงแล้วอ่ะมันก่อให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายมากๆคือคนเนี่ยจะมองว่าถ้าจะเปลี่ยนระบอบอะไรสักอย่างเนี่ยไอ้คนภายในเนี่ยแหละมันจะต้องเป็นคนขับเคลื่อนเองมากกว่าให้ข้างนอกเนี่ย
จริงๆตอนตอนบุกอิรักเนี่ยนะตอนจอร์จ
มาทำให้เออ
ดับเบิลยู บุชบุกอิรักเนี่ย คนที่ค้านหนักมากเนี่ยคือซาอุดิอาระเบีย
อืม
เพราะว่าซาอุดิอาระเบียมองว่า <clears throat> ต่อให้ ซัดดัมฮุสเซนเนี่ย จะเป็นผู้ปกครองที่โหดเหี้ยมปานใดก็ตามเนี่ยแต่ว่าลักษณะ ของสังคมเนี่ย ถ้าเกิดสหรัฐไปใช้วิธีการ remove ซัดดัมออกมาโดยที่หวังว่าตัวเองจะไปสถาปนาระบอบประชาธิปไตยได้เนี่ยคิดผิด
อืม
เพราะว่า มัน มันยากกว่านั้นมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ในสังคมที่มีความซับซ้อนแล้วก็มีกลุ่มก้อนเอ่อในเรื่องของความเชื่อที่มันเยอะแยะมากในอิรักนะแล้วก็มีกลุ่มติดอาวุธมีอะไรต่างๆมากมายแล้วก็เป็นจริงแบบนั้นคือตอนนั้นซาอุดิอาระเบียที่จำได้คิงเอ่อซาลมานบอกเลยว่ามันเหมือนเอายักษ์ออกจากขวดอะ
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็จริง พอหลุดออกมาปั๊บเนี่ยสหรัฐเนี่ยเอ่อจะด้วยความปรารถนาดีอะไรก็ตามเนี่ยไปสถาปนาประชาธิปไตยไปจัดการเลือกตั้งไปจัดการอะไรให้
ค่ะ
แต่เกิดอะไรขึ้นเกิดสงคราม
อืม
เอ่อระหว่างนิกายเกิดอะไรขึ้นสงครามระหว่างนิกายอ่าหลังจากนั้นก็กลายเป็นความปั่นป่วนวุ่นวายเกิดไอซิส
ค่ะ
เป็นเป็นกลุ่มก่อการร้ายที่น่ากลัวที่สุดในโลกแล้วก็เอ่อทุกคนก็ต้องมาช่วยกันปราบไอซิสอยู่
อืม ค่ะ
สี่ห้า ปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามกลางเมืองซีเรีย
อืม
เพราะนั้นมันมันมัน go so big มาก เพราะฉะนั้น
อืม
รัฐบาลสหรัฐในช่วงหลังๆแล้วแล้วเสียเงินไปเยอะมากกับสงครามในอิรักทหารเสียก็เสียชีวิตเยอะมากนะ
ค่ะ
ผู้คนโห่ร้องตอนที่กองทัพสหรัฐไปปลดปล่อยคนออกจากซัดดัมฮุสเซนเนี่ย ไม่จากนั้นไม่อีกอีกไม่กี่เดือนเนี่ยทหารสหรัฐตกเป็นเป้านะตกเป็นเป้าของคนในอิรักเอง
อืม
ที่ไม่พอใจที่สหรัฐเนี่ยมาเขาเรียกว่ามาทำให้เกิดความแตกแยก ในสังคมแล้วก็การเมืองของเขา
อืม ค่ะ คือประเด็นเนี้ยว่าถ้าไปล้มระบอบแล้วมันจะทำให้เกิดมันมีโอกาสเสี่ยงที่มันจะทำให้เกิดความปั่นป่วนขึ้นมาเพราะสุญญากาศอำนาจมันเกิดเนี่ยจริงๆต่ออิหร่านเขาก็น่าจะกังวลเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมพี่นาเพราะความซับซ้อนในสังคมมันก็มีอยู่นะมีชาวเคิร์ดมีชาวกลุ่ม
ใช่ใช่ใช่
minority ต่างๆที่จริงๆก็น่าสนใจว่าถ้ามันเกิดจุดที่ไอ้ระบอบที่มันกุมอำนาจมายาวนานอะสมมติว่ามันเกิดการล่มสลายลงไปภาวะนี้มันจะเกิดขึ้นเหมือนที่อื่นๆในตะวันออกกลางได้ไหมคะ
แล้วที่เกิดได้เพราะว่าไม่มี
อืม
ผู้ฝ่ายค้านนี่ไม่มีไม่มีผู้นำที่ชัดเจนนะ
ใช่
นะ
ปราบถูกปราบหมดไม่มี
ใครจะมา unify ใช่ <chuckles> ใครจะมา unify ใช่ไหมเออ
ค่ะ
แล้ว ถ้าสหรัฐทำเนี่ยมันก็จะกลายเป็นภาระของสหรัฐในการเข้าไปจัดการแล้วแล้วต่อให้สหรัฐไม่อยู่ตรงนั้นเนี่ยแต่ว่าคนที่อยู่รอบๆเนี่ยเขาจะไม่สบายใจอย่างซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะ
อืม อืม ค่ะ อืม
ซึ่ง
ก็เลยอืมค่ะ
ซึ่ง ต่อให้เป็นเป็นเอ่อในยุคหนึ่งก็คือเป็นศัตรูคู่แค้นกันแต่ว่าในที่สุดเนี่ยเขาอยู่ไม่ไกลจากกันเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นความวุ่นวายเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อเอ่อเสถียรภาพในภูมิภาค ก็เลยเข้าใจได้ว่าทำไมซาอุดิอาระเบียถึง เออสหรัฐอยู่อยู่อยู่อย่าอยู่ใหญ่อยู่อย่าดีกว่านะกาตาร์ก็เช่นเดียวกัน
อืม ค่ะก็เป็นความกังวลทั่วหน้าเนาะในบรรดาประเทศที่อยู่รอบๆแม้จะเป็นพันธมิตรกับสหรัฐก็ตาม
ที่สำคัญคือ อีกประเทศหนึ่งคือตุรกีเพราะเขามีชายแดนติดกับอิหร่านนะประธานาธิบดีเออร์ดวนออกมาบอกเลยว่าอย่าอย่าเล่นถึงขนาดที่แบบเอาระบอบออก
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยเนี่ยในเอ่อเอ่อเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นเร็วๆคือปัญหาผู้ลี้ภัย
อืม อืม
ตุรกีนี่ แบบ border นี่แบบเขายกระดับเลยนะ
ค่ะ อืมค่ะเป็นการจับตาเนาะว่า มันก็คือไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้นแหละแต่มีอีกคนนะพี่นาในรัฐบาลทรัมป์นะที่ออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับอิหร่านแล้วอันนี้ก็น่าสนใจเพราะเขาพูดในเชิงที่ว่ามันทำให้ตีความได้ว่าไอ้ข้อตกลงนิวเคลียร์ที่ทรัมป์อยากจะได้จากอิหร่านเนี่ยมันจะมีเนื้อหายังไงบ้างนะคนนี้ก็คือสตีฟวิตคอฟไปพูดที่ไปให้สัมภาษณ์ระหว่างที่อยู่ดาวอสเนาะก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่ามันควรมีการทำข้อตกลงกันแล้วไอ้ข้อตกลงเนี้ยมันจะต้องครอบคลุมนะทั้งในเรื่องของการจัดการกับขีปนาวุธนะคะอาวุธพิสัยไกลที่อิหร่านมีต้องครอบคลุมกับเรื่องของการไปควบคุมเรื่องการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมนะคะเรื่องของการที่อิหร่านเนี่ยจะไปจัดการสนับสนุนยังไงกับบรรดา
อืม
proxy บรรดากลุ่มนะคะต่างๆที่เป็นตัวแสดงแทนในตะวันออกกลางเนี่ย รวมถึงเรื่องวัสดุนิวเคลียร์อิหร่านคือมันกลายเป็นเงื่อนไขที่มันมันขยายอะมากกว่าแค่ว่าห้ามเสริมสมรรถนะยังไงประมาณนั้นคือมันมีหลายเงื่อนไข
สิ่งที่ขยายอันอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ทรัมป์อยากได้มาตั้งนานแล้ว
อืม
คือตั้งแต่ตั้งแต่ที่เอาเอ่อสหรัฐออกจากข้อตกลงนิวเคลียร์เมื่อปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหม คือโอบามาทำดีลไว้ตอน
ค่ะสิบ
สองพันสิบห้า ตอนโอบามาทำดีลเนี่ยนะพี่นาทบทวนอีกครั้งก็คือว่า
ค่ะ
เอ่อให้อิหร่านจำกัด ยังสามารถเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมได้แต่ว่าจำกัดอยู่ในระดับที่เอาไว้พัฒนาพลังงานเท่านั้นก็คือประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ห้ามทำเกินกว่านั้นนะแล้วก็มีการเปิดให้
ค่ะ
ไอ เอ อี เอ เนี่ยเข้าไปตรวจสอบ แล้วก็ในส่วนของขีปนาวุธโครงการขีปนาวุธเนี่ยเหมือนโอบามาไม่ได้แตะมากเนี่ยก็เลยทำทำให้ทรัมป์ไม่พอใจแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องของ
อืม
proxy ที่อิหร่านไปสนับสนุนนะก็เลยทำให้เอ่อ
อืม
ทรัมป์เนี่ยเอาสหรัฐออกจากข้อตกลง แล้วหลังจากนั้นอิหร่านก็เดินหน้าพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์
อืม
ซึ่งมันต้องมีสารตั้งต้นก็คือยูเรเนียมที่มีความบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เดินหน้ามาเรื่อยๆ แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยปีที่แล้วตอนที่ทรัมป์เอา บี สอง ไปถล่มเนี่ย ไอ อี เอ บอกว่ามียูเรเนียมที่พัฒนา
อืม
enrich ได้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อย กิโลเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้จำได้ไหมพี่นาเคยทำใน Flashpoint
อ่า จำได้ค่ะ
เออนั่นแหละ
อืม
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าอยู่ไหนแล้ว จริงๆแล้วมีข้อสังเกตอันหนึ่งการที่สตีฟ วิตคอฟกับทรัมป์ออกมาพูดว่าอยากจะให้อิหร่านเอ่อปลดนิวเคลียร์เนี่ยแปลว่าตอนที่ตัวเองไปถล่มเขาปีที่แล้วเนี่ย ทำลายไม่สำเร็จ
อืมก็เลยต้องมา บีบให้เจรจาอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เลยต้องมาซ้ำใช่
อ่า
ใช่
ค่ะ
ทีนี้คำถามคือว่า
ค่ะ
ข้อข้อเรียกร้องที่ไปสุดมากของทรัมป์ก็คือว่า ต้องไม่มีการ enrich แย่แร่ยูเรเนียมเลยเนี่ย พี่นาคิดว่า โอ้โห เขาจะยอมเหรอ
ยากนะ อืม
ยาก เพราะว่าต่อให้ระบอบอ่อนแอมากอะแต่ในทางกลับกันเนี่ยการมีอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยคือข้อต่อรอง
ค่ะ
ที่เป็นไม้เด็ด
อืม อืม
แล้ว แล้วคุณคิดว่าระบอบอิหร่านจะเชื่อใจทรัมป์เหรอ เพราะทรัมป์ก็มีประวัติในช่วง
อืม
สามสี่ เดือนที่ผ่านมาสมมติว่าเออดีลแบบนี้แล้วแล้วก็ ฉันเปลี่ยนใจแล้วสมมติว่าอิหร่านยอมว่าเออยกเลิกการ enrich แร่ยูเรเนียมซึ่งทรัมป์ก็จะบี้ไปจนถึงว่าก็ต้องเอา ไอ อี เอ หรือใครก็ได้ไปตรวจสอบแล้วก็ยึดมาให้หมดเลยทำนองเนี้ย
อืม
ก็แปลว่าระบอบที่ไม่มีอะไรปกป้อง
อืม คือเขาก็ยังอยากมีเครื่องไม้เครื่องมือในการเป็นเขี้ยวเป็นเล็บให้ตัวเองแบบนี้ค่ะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
ใช่
ซึ่งเราไปดูกันสักนิดไหมคะว่าฝ่ายอิหร่านว่ายังไงบ้างหลังจากทรัมป์ออกมาขู่แบบนี้นะคะ
โอเค